Afternoon, teacher and my friend everyone. Today I learn Today I learn how to make a sandwich. Have two ways. Is a spicy and not spicy.
Okay, step one. Spicy.
แต่แต่มันมีบาป
Oh, garnish, garnish.
ไม่น่า
Mayonnaise.
ล้างมือครับ
Tomato. And pork.
สลัดผัก
Hot dog. Imitation clap. นี่
มี
ไอ้ไอ้หายไปไหนอันหนึ่ง
ทิชชู่ไง
นี่ไงเพชรบุรี
ผักไง
Roses, chili, sauces. น้ำพริกเผาอ่ะ
น้ำพริกเผาอ่ะ
หยิบมาผิดป่ะเนี่ยเพชรบุรีเอาเพชรบุรีอะไรมา
เย่เย่นะเย่เย่นะ พวงพวงขนมปังเลยไม่น่ากินเลย
ตายครับ